นี่มาเบิ่งให้เนี่ยนี่ท้องมันกระดอกกระเดียดเห็นไหม
มันมีลูกป่ะล่ะ
โอ้ยอ้าวก็ยังสิควาดมื้อใดจะเบิ่งนมมันดู
โอ้
อืมผู้สันทัดเลี้ยงงัวเลี้ยงอัน
หางมันยังบ่ลงเลย
หางมันยังบ่ลง
เงาหางมันนะ
เงาหางมันต้องเอ่ออ่าหักตุกสูบลงบ่
มันต้องลดลงไปตัวลดลงอีกกว่านี้
ไอ้กระโบกกระโบกดากมันสิยุบลงไปบ่
อืม
นั่นนั่นนั่น
เสื้อเงาหางมัน
นี่นี่นี่กับแม่นี่แม่ได้บุญนี่สิออกก่อนนี่
ซ้ำกันซ้ำกัน
เออ
ออกบ่หนีกัน
ตัวนี้สมหลอดตัวนั้นสมโต อืม โอ้ยขออะไรโฆษณาขายอยู่เขาเจ้าก็บ่กล้าซื้อดอกมันตื่นเสียเลี้ยงอยู่ตัวละ
มัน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 อยู่มันอ้วนดีอยู่ง่วงมันมีลูกมันอ้วน
ไปไปลูกไปไป ลงไป เมื่อบอกนิดหน่อยมันหากินขี้ง่วนี่ไป พุ่นน่ะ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  ไอ้ยางลูกยาง ยางยางยาง ไปแม่น้อยๆนั่นไปแม่ไปแม่ ไปไปไปยาง ไปทำงัวเลี้ยงงัว ตุ้ย ตุ้ยน้ำงัวเลี้ยงงัวดีขนาดเลยตุ้ยปล่อยงัวออกทงนี่ก็ต้อง นำงัวไปเลี้ยงงัวเฝ้างัว บ่ตุ้ย เฝ้างัวเด้อน้ำเลี้ยงงัวให้แม่เด้อ เด้อ เออดีมาก ดีมากลูก น้ำเลี้ยงงัวให้แม่ จ้าเอ๋วุ้ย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 จะเฮ็ดแม่จะเฮ็ดแม่โอ้ยมาเฮ็ดแม่เว้ยไม่ คำคน คักเนาะหมาเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่สั่งเอ่อ
หยอกกันม่วน ผุดผุนงัวไปแล้วลูก
กากมันหมักยีดนำคุณพ่อวิมลเพื่อนคนทำเกษตร
ตุ้ยเอ้ย ตุ้ย ตุ้ยงัวไปแล้วลูกงัวไปแล้วไปไปลูกไปนับงัวนับงัว
เดี๋ยวตอนแรกๆเพิ่นสิมาส่ง
ไปแล้วเร็วโอ้ยไป
เดี๋ยวงัวกินเนาะหวัดดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
มากับผู้ใดเนาะ
ลูกชายเลย
บ่
มากับลูกชาย
ว่านสิบ่มาแล้ว
ฝนตกลัดทางโอ้ยไปอันนั้นอบรมอยู่
บ่
พระเจ้าเรา สวย จนบ่ายผมยังได้เปิด
เอาเอาเอามาส่งเขาเจ้าแล้วบ่นี่
ลงแล้วแล้วแล้วยังจะเจ้าผู้สุดท้ายมือ
จักสอบละเอามาบรรทุกมามื้อนี้
มือนี่มาหกสิบสอบมันเด้
หกสิบสอบเที่ยวเดียวนี่นะ
เดียวเดียวนี่
อ้าวโถ
ใหญ่มากน้ำทาง
ข่อยว่าข่อยถามเขาเจ้าว่าเราสิเอามาได้บ่ล่ะอัน อันว่าสิเอามาลงอันยี่สิบห้าแม่นบ่
อืม
ข่อยเลยว่าถ้าข่อยสิเอานี่สิเอามาได้บ่ได้ว่าซั่นเขาเจ้าว่าข่อยก็เลยโทรหาเจ้า
แมน อืม
โอ้ ออกตะบายพุ่นละติ
ไก่กินดีดีเลย
นั่นละหมูกินได้บ่
ได้หมูก็กินได้ไก่ก็กินได้
<laughs> ข่อยละเบิดหัวอาหารน้ำหมูบ่ได้บ่บ่แตะหมูนั่นน่ะหมานั่นน่ะนั่นน่ะหมาก็ไปซอกกินนั่นนั่นหมาก็
อืม
หมาก็รู้จักฮะ
เอายังมันกินอ่ะ หัวหาง
หัวอาหารนั่นแหล้วล้วนๆโอ้ยหมูอันแม่พันธุ์
เจ้าเลี้ยงหมูยัง
หมูอันนี้เฮาน่ะหมูขาวเฮานี่ล่ะ
แล้วมันกินบางจังน้อยบาง
เราสิลองให้มันอยู่
จะเผาจะเผากินหลายเพราะว่าเขาต้องปรับสภาพมันก่อน
อืมให้มัน
ถ้ามันกินหลายหรือว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันกิน
ค่อยๆค่อยๆมันกินเนาะ
หน่อยไปหาหลายเพราะว่าให้มันลิ้นให้ลิ้น
ค่อย เอาเอาเอาใส่กับอันนี้เนาะ
อืม
คนใส่กับอันนี้
ใส่จักหน่อย
อืม
อันนี้หลายกว่า
เออ
แต่อันนั้นสมใส่จักหน่อยแล้วจังค่อยจังค่อยให้ เพิ่มขึ้นมาพร้อมกัน
เออเออเออ อันได้สี่เดือน
ซื้อพยาบาลเลย
ซื้อมาตัวละสองพันห้าเอ้ยนี่นะมา
คิดว่าเลี้ยงลูกมันบ่
ซื้อ อ่าจะเอามาเฮ็ดแม่พันธุ์
อืม ท่านเนาะ
อ่าอ่า
ยังจักตัวงัว
งัวก็เดี๋ยวนี้มันก็สิบเอ็ดตัว
ยังยังคือเก่าอยู่
ไปเบิ่งให้แม่ไปเบิ่งให้แม่มันจะออกลูกมันง่ายบ่นั่น
ไปไปเบิ่งงัวไป
งามอยู่ติ
เอองามอยู่เด้งัวเจ้าแม่ลูกมันแม่
<laughs> งัวจี้อันนี้
แต่ใครอยู่
เออ แล้ว
ไปขายออกเลยไปขายออกนี่แหละดิ
บ่ ขายออกแน่แล้ว
ขายตั้งหลายตัวได้จงไว้บ่หลายเพราะมัน
เอาคือว่างัวลงคือสิขายช่วงงัวลงบัดนี้
ขายเพราะว่าอย่างมันมันคนบ่มันลูกก็บ่ได้เลี้ยงลูกก็มานำสิแล้วไปส่ง้ของเนาะ
โอ มันบ่มีคนเลี้ยงมีแต่ขังคอก
ไม่คนเลี้ยงเลยขังของเลยขายออก
ก็เลยขาดลำไรน้ำมัน
บักเถิกเลยไหม
แล้วก็จ้วงไว้ งามบ่บักเถิก
โอ้ยงามเนาะ
โอ้มันรอดตายตัวนี้จะเบิ่งจะเบิ่งห้อยลำปีมันดู จะเบิ่งห้อย
ลูกตัวดำมันบ่ฮะ
บ่ลูกอีแม่แดงหั่น
บ่
เออ
มันได้แม่มันได้แม่มันแม่มันสมอีกแล้วไป
สมแล้วแม่มันได้ห้าหกเดือนแล้ว
โอ้งาม
แต่ว่ามันหัดจอยแม่มัน
เขาไฮไลท์ไปแล้วนี่
โอ้ยยังบ่มีผู้มาว่าให้ดอก ก็เลี้ยงไปจังซี่
แบบนี้มันขายได้ดีอยู่เห็นเป็นหุ่นนี่
เจ้าว่ามันเป็นตามีอนาคตบ่
เจ้าสมบอกให้พ่อท่านสมบอก
คันแม่นเอาไว้วะ คันแม่นเอาไว้หรือว่าเอาคนเอาไปจังซี่นะคันแม่นเอาไปอันเฮ็ดพ่อพันธุ์จังซี่
ออก แต่ว่าข้อยว่าเดือนเขาก็จะสี่เรียก หาไปหามันมีตำหนิเขาจะบ่จากสี่คือมันด่างพ่อมันด่าง
อ่า เออมันชี้ไว้
ลูกที่ใบมันด่างเนาะ
โอ้ยมันน่ะด่างข้อด่าง
มันด่างแนวพอมันแต่ว่าหุ่นสางมันหลีโค้งโค้งสางมัน
โอ้ยขามันน่ะ
ขามันตรงดีอยู่ขาตรงดีขาใหญ่
กกขาใหญ่แล้วมันเตะ <laughs>
ท้องมันก็ตรงดีอยู่
นี่จะมาเบิ่งงัวข่อยนี่มันสิคลอดมื้อใดนี่
บ่ยาก
นี่มาเบิ่งให้เนี่ยนี่ท้องมันกระดอกกระเดียดเห็นไหม
มันมีลูกป่ะล่ะ
โอ้ยอ้าวก็ยังมันสิคลอดมื้อใดจะเบิ่งนมมันดู
โอ้
อืมผู้สันทัดเลี้ยงงัวเลี้ยงอัน
หางมันยังบ่ลงเลย
หางมันยังบ่ลง
เงาหางมันนะ
เงาหางมันต้องเอ่ออ่าหักสุบๆลงบ่
มันต้องลดลงไปตัวลดลงอีกตัวนี้
ไอ้กระโบกกระโบกดากมันสิยุบลงไปบ่
อืม
นั่นนั่นนั่น
เสื้อเงาหางมัน
นี่นี่นี่กับแม่นี่แม่ได้บุญนี่สิออกก่อนนี่
ซ้ำกันซ้ำกัน
เออ
ออกบ่หนีกัน
ตัวนี้สมหลอดตัวนั้นสมโต อืม โอ้ยขอละโฆษณาขายอยู่เขาเจ้าก็บ่กล้าซื้อดอกมันตื่นเสียเลี้ยงอยู่ตัวเลย
มันมันมันนั่นอยู่มันอ้วนดีอยู่งัวมันมีลูกมันอ้วนเนาะ
เออ
สมบูรณ์อยู่
เออ อีดำปี้คอยหัน กระท้องใหญ่แล้วหัน
แม่ดับมันเด้
โอ้ยแม่ดำคอยหันท้องใหญ่แล้วหัน
นั่นแหละว่าเรื่องว่าที่ได้เลย
อ้วนเหลี่ยมม่งม่ง
อ้วนจังเลยเนาะเจ้าไปหยังมันมันสิได้ยาแท้ล่ะ
เออ บ่มี
โอ้ปล่อยเลี้ยงเอา
แต่ว่าบ่ค่อยมียาดอก
ให้อยู่ซ้ำเนี่ยให้อยู่มองเลยอยู่ก็สิล่มหมดเด้
<laughs>
ไปเบิ่งหลายคอกล่ะ
อยู่กับสิล่มติ
แม่น
แม่นแท้งัวใหญ่ๆสิเนาะคันมันจอยเนาะโอ้ยข่อยยังว่ามันจอยแน่อยู่ดิหั่น
ว่าว่าให้อยู่
อืม พุ่นน่ะพุ่นน่ะวัดศูนย์อืม
แล้วล่ะ แต่ว่าไก่ก็มั่วเรื่องสักกันโลด
โอ้ยไก่ง่อยขี่ใส่ว่า ขี่ใส่หลังงัว
อยากใช้งัวพร้อม
ซื้อเลขก็บ่ถูกจักเที่ยก็จังว่าบ่ได้มีเงินเฮ็ดคอกใหม่อยู่เดี๋ยวนี้
แยกไก่กับงัวออกไปเพราะว่าหนึ่งก็ถ้าเฮา งัวนี่ถ้าเฮาเลี้ยงปนกับไก่สุขภาพไม่ดี
สุขภาพงัวหรือไก่
สุขภาพงัวนั่นล่ะ
<laughs> นึกว่านึกว่าสุขภาพไก่บ่ดีก็ยาวมา
เพราะว่า ไก่มันสุขภาพมันดีไปอย่างนี้เพราะว่ามันนั่นบ่ถ้าถามมาเคลียร์ในคอกเฮานี่แค่เคลียร์กินพวกเศษอาหารนี่ดีอยู่
เออ เออ
แต่ว่าอย่าให้มันนอนทั้งหลัง
โอ้โหโอ
ก็ลองเฮาเฮาก็ลองเอาเตียงมาไว้ที่ไก่ไก่นอนตรงที่เราขี่ลงมา
้ เจ้าสิเว้าหยังเนี่ยงัวข่อยมันขี่ไก่มันขี่ลงใส่เฟี้ยงเนาะ
อืมก็กิน
โอ้ยมันก็สิเหม็นตัวแต่ว่าแต่เบิ่งเฟี้ยงข่อยดูพุ่นน่ะเห็นบ่นั่น
แยกเด้อบัดเด้อแยก เห็นบ่ยาอันฮะ
ย่อมันมันสะยมันเหม็นขี้ไก่
เวลาเวลาเฮาเลี้ยงงัวนะเฮาต้องรักษาสุขภาพมันบ้าง
อ่า
อย่าได้มันเนี่ยอย่าให้มันสมบูรณ์มันงามเนี่ย
แต่ว่าจะเบิ่งงัวข่อยบัดมันก็ไข่แน่บ่
ให้อยู่แต่ว่าอยากขี่มองเดียวนี่ล่ะมองว่าเอาไก่มานอนขี่ใส่หลังมันนี่ล่ะนี่ล่ะ
<laughs> จักสิเอาไปไว้ใส่โอ้ย บ่ว่าว่ามันขี่ซะคนเลย
งั้นเด้อเอาบ้านขี่เขาใส่เจ้าของหมดแล้ว
<laughs> เออ ว้าย
อืมนี่แหละ
ว่าแต่เฮารอดไปมันขี่ป๊อดใส่หัวลงโหลด
นั่นล่ะงัวเฮามันอันนั้นอยู่
ไก่ก็ได้
งัวเฮามันก็งามอยู่สมบูรณ์อยู่
อืม
คือกระสร้างมันเฮาก็คอยไปมันเดี๋ยวมันสิขึ้นดอก
ภาษามันถอถือกลายเป็นเรื่องของเขาไปซะก่อน
เนาะ เรื่องของเขาเพราะเฮาก็บ่ได้เฮาก็บ่ได้ขายคู่มือมันบ่
เรื่องของเฮาคือเลี้ยงงัว บ่
โดนๆยังขายให้นึงเว้ยขายตัวเดียวมันก็ได้กินไปหลายมื้ออยู่เนาะ
<laughs> เออ เออเฮาบ่จำเป็นก็เลี้ยงไป
ขายตัวเดียวนี่สมมุติว่าขายบักเถิกไป สองหมื่น ไปไปหรือหมื่นกว่าเนี่ยก็ได้กินหลายมื้ออยู่ มันมันบ่เป็นหยังดอก
คันผู้เขาเจ้าเดือดร้อนสิขายอีหลีแม่นถือเขาเจ้าก็ขายแม่นบ่ยอมลุบอืม
เออแม่นข่อยยังขายข่อยก็บ่มันเดือดร้อนดอกข่อยยากผมเลยขายออกหกตัวได้เงินแสนสอง
อืม หกตัวได้เงินแสนสอง
หกตัว อืมเอ้า
มันสิบ่ถือตัวละสองหมื่นบ่
คิดเอาแล้ว
ห่วยเท่านั้นตัว อ้าว
เพราะว่าขายหยังเพราะว่าเฮามัน มันมันบ่มีผู้ใดเลี้ยงแหมมัน
มันแม่นอีหยังล่ะวันลูกเต้าเหรอ คือมาเลิงเครื่องข้างเสนาแขกเถอะลูก
แต่นอนก็ออกลูกอีกหลายขึ้นมาเลี้ยงนี่ก็ขายไปแล้ว
โอ้ย เอาข่อยเงืดอยู่เลยค่ะแม่นมันออกแม่ให้ลูกหลายๆแนวเฮาบ่ได้ขายเนาะ
เออ บ่ใครใครใครอยู่ดอกเพราะมันเข้าหน้าฝนแล้ว
เฮาเลี้ยง เจ้าจะเว้านี่แหละข่อยยังปวดหัวอยู่นี่
บ่
บอกเขามาจกอัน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 อีหยังเกาะมาจ่อน้ำบาดาลบ่ทันมาจักเที่ยอยู่นี่
อันนั้นดีอันนั้นเขาเขาจะเฮ็ดหยัง
เขาเจ้าจกซาอันโครงการใต้น้ำไหมซาใต้น้ำไหม
ของหลวงบ่
ของหลวงไหม
เขาคือบ่เอาอย่างอัน
เออธนาคารใต้ดิน
บ่ได้ครับผมอยากขออยู่แต่พยาบาลว่าสิให้เป็นนั่น ไอ้ตาหลวง ตรงไหนดิได้สร้างได้ได้พร้อมช็อตมัน แต่ต้องมีคอมพิวเตอร์
คิด บ่มีแล้ว
วิดีโอสั้นน่ะช็อตมันเข้าไปเปิดได้ได้แต่ว่ามันเข้าไปได้กินบ่ได้ช็อตมัน
เขาข่อยลงอยู่เด้แต่ว่าโอ้ข่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็ดจอบ่ปล่อย
นับเด้อนับเด้อ
เออเจ็ดสอบเจ็ดสอบพอดี
เจ็ดศอก
นั่นล่ะเจ้าเห็นทุกคอยบอกแล้วล่ะ ก็ได้ท่านตัวอย่างยัง ได้ละไปตัดได้ละไป
เอาพอวิมลเพิ่นมาส่งมันหมักยีดเด้อนี่เด้อ
ที่ตรงมันมัดยิกให้แม่ดวงพี่น้อง
เจ็ดสอบสอบสอบละร้อย
สอบละร้อยสอบละร้อยพี่น้องผู้ใดสนใจก็จังโทรสั่งเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าสอบละร้อย
คือพอวิมลศูนย์เก้าสามสี่หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หกพี่น้อง ไอ้งัวกินงัวจอยย่ำเนี่ยมันอึดหยาพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรสั่งรถแถวบ้านนี่ มาส่งได้พี่น้อง
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
จ้า เดินทางปลอดภัย
ครับผม
จะไปแว่หน้าแว่หลังล่ะ
<laughs> ออกมาละบาดนี้